วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมก็ได้ไปกราบไหว้หลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญ แล้วก็ได้วัตถุมงคลนะครับกำลังร้อนแรงเลยนะตอนนี้นะครับสำหรับเสมาฉลุนะครับ เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผมเตรียมเลยนะครับ แอดไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะครับ แล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผมก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคล ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเอาวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมวัตถุมงคลกำลังร้อนแรงและเป็นกระแสณตอนนี้นะครับไม่พลาดเลยนะครับผมเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ราชวรวิหารนะครับ เขต จอมทองนะครับกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้กระแส ไม่แพ้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ากันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมกันนะครับ อ่า ผมเพิ่งกลับมาจากวัดอ่าได้ประมาณสิบนาทีนะครับวันนี้วันที่สิบหก นะครับวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่านี่ ผมก็เพิ่งได้มานะครับไปทำบุญไปกราบ ไหว้ รูปเหมือนนะครับไปกราบไหว้รูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำบุญมา อ่าสองร้อยเหรียญนะครับแล้วก็ได้เนื้อเงินมาห้าเหรียญนะครับ อ่านี่นะครับ ที่บอกไปข้างต้นนะครับที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับกระแสกำลังร้อนแรงนะครับซึ่งเหรียญนี้เขาได้ทำย้อนยุค นะครับเขาได้ทำย้อนยุคปี สองสี่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้ทำ ย้อนยุคปีสองสี่หกเจ็ด นะครับ แล้วเหรียญนี้นะครับผมจัดสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเดี๋ยวผมขอคิดเลขก่อนกี่ปีแล้วนะครับกี่ปีแล้วสองสี่สองอ่าสองห้าห้าสี่เนาะ สองห้าห้าสี่ลบสองห้าหกหกนะครับสิบสองปีนะเดี๋ยวมาดูกันสภาพสิบสองปีจะเป็นแบบไหนนะครับจะให้ใหม่ก็เป็นไปไม่ได้จะให้เป็นทองแดงผิวไฟก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเหรียญนี้สิบสองปีแล้วนะครับ นี่ แล้วกำลังมีกระแสนะครับแล้วก็ปีหน้านะครับจะออก จะออกเหรียญนะครับทางวัดจะออกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับปีหกเจ็ด นะครับตอนนี้เขากำลังเริ่มให้เปิดจองนะครับผมใครที่สนใจนะครับก็สามารถ จองออนไลน์ได้นะเขาไม่ให้จองที่วัดนะให้จองออนไลน์เท่านั้นนะครับแล้วออกประมาณกลางปีหกเจ็ดนะแต่ผมว่า รอพระออกก่อนดีกว่านะความความความคิดเห็นผมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เนื้อหลักก็ต้องรีบจองไม่งั้นท่านก็จะโดนราคาบวกแน่นอนนะครับนี่เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับฟังกันชัดๆนะเป็นเหรียญย้อนยุค นี่ อ่าให้ดูภาพกันก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ทำการลงไปในโพสต์ช่องทาง YouTube นะโอ้โห กดไลค์กันนะครับถล่มทลายนะวันนี้ผมก็เลยเดินทางไปที่วัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับเขาบอกว่า ใครนะครับที่ไม่หนังเหนียวนะอย่ามาเที่ยววัดหนังนะโบราณเขาได้กล่าวเอาไว้นะครับผมก็ไม่ได้เหนียวนะ <laughs> แต่ก็ไปร่วมทำบุญนะครับผมก็ วัตถุมงคลนะครับต้องบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับดีแน่นอนนะครับแต่เหนียวไม่เหนียวอันนี้ ไม่ทราบนะครับผมเหนียวไม่เหนียวไม่ทราบนะแต่เก็บไว้เป็นพุทธคุณจะดีนักแลเลยนะ อ่ะเหรียญทรงเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นเหรียญเสมาฉลุ นี่ ต่อโค้ดด้านหลังนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะครับนี่ สองห้าห้าสี่นะครับสิบสองปีแล้วนะครับ นี่ ต้องบอกเลยนะปีนี้เป็นปีที่แปลกๆมากนะเออเป็นพระ เป็นวัตถุมงคลที่แบบว่ารุ่นเก่าจะแรงกว่ารุ่นใหม่ นะตอนนี้นะพระเก่าๆนะครับผม แรงกว่ารุ่นใหม่นะแปลกใจไหมตั้งแต่อ่า สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับก็มาทำย้อนยุคนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานแต่เขาไปออกวัดท้ายน้ำอะไรสักอย่างนะที่ทำย้อนยุคกันนะครับแล้วก็มาหลวงปู่เอี่ยมนะครับถ้าหลวงปู่เอี่ยมมานะครับผมถ้ากระแสมาตอนนี้ถือว่า ถือว่าเป็นทางทิศทางที่ดีนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะครับ นี่ รุ่นแรกนะครับเป็นล้านนะครับต้องบอกเลยว่าหลวงปู่เอี่ยมเป็นเป็นวัตถุมงคลที่นิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ เออ เนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม ใครไม่หนังเหนียวอย่าไปเที่ยววัดหนังเขาบอก วันนี้ผมได้ไปกราบหลวงปู่แล้วนะครับก็ขอให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตแล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็ขอให้มี ความสุขความเจริญนะครับที่ได้วัดเช่าวัตถุมงคลไปนะครับอ่ะใครไม่สะดวกเดินทางไปที่วัดนะครับผมก็ จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะครับที่ไม่สามารถ เดินทางไปกราบไหว้หลวงหลวงปู่เอี่ยมได้นะครับวันนี้ผมได้ไปมาแล้วนะครับได้ไปมาแล้วแล้วก็ขอพรเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับใครที่เช่าวัตถุมงคลผมไปนะครับก็ขอให้มีแต่ ความสุขความเจริญนะครับครอบครัวนะ ทั้งครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ในหน้าที่การงานนะครับผมก็ขอให้เจริญทุกด้านทุกมุมมองเลยนะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านเลยนะครับนี่ นี่ทำเป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกปีสองสี่หกเจ็ดนะครับ นี่ หลังยันสี่นะครับต้องบอกเลยนะครับอันนี้ ที่เขาได้เล่านะชาวบ้านนะครับเขาที่เขาไปดูแลวัดไปกวาดวัดนะเขาบอกว่า เป็นรุ่นรับเสด็จยกช่อฟ้ามหามงคลนะครับพระเทพ ได้ไปร่วมพิธีด้วยนะ เออสมเด็จพระเทพนะครับได้ไปร่วมพิธีด้วยนะครับงานนี้นะครับแล้วก็มีพระเกจิหลายรูปนะครับร่วมปลุกเสก นะครับ ร่วมปลุกเสกนะนี่ผมถ่ายใบมาไว้นี่นะครับ นี่ หลวงพ่อสำราญนะครับ นี่ แล้วก็หลวงพ่อชาญวัดบางบ่ออุ้ยดังมากนะครับผมอยู่สมุทรปราการนะดังมากนะครับหลวงพ่อชาญนะครับใครไม่รู้จักนี่โอ้โหนั่นเลย นะ แล้วก็ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร สะเซิงเซาโอ้โหอันนี้ก็ น่าจะเป็น น่าน่าจะเป็นพระเกจิ ดังเลยนะ เนี่ย หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับผมอาจจะอ่านอ่านข้ามๆนะเอาที่ผมพอรู้จักนะครับนี่ หลวงพ่อคง หลวงพ่อพูนนะครับหลวงพ่อมาลัย นะครับเอาที่ผมรู้จักนะพระอาจารย์สุนทรนะครับ เห็นกันไหมเนี่ย นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็หลักๆก็จะมีพระเกจิร่วมปลูกเสกสิบแปดรูป นะครับ แต่เจ้า เจ้า ปะคุณสมเด็จ พระมหา จะเป็นที่วัดปากน้ำเนาะ พระมหา รัชระมงคราจารย์นะครับผม มงคลจราจารย์ อืมอันนี้ผม นั่นหลายๆท่านน่าจะรู้จักนะครับ วัดปากน้ำนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัย นี่นะครับ นี่ พิธี ปลุกเสกเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้มาเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับตาผมก็ ลายๆนะโอ้ขับรถ ขับรถเข้าในเมืองนะครับเป็นอะไรที่ลำบากสำหรับผมมาก <laughs> นะ เออ มา ท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับที่ไม่สะดวกไปที่วัดนะผ่านผมได้นะครับหรือช่องอื่นเขามีเอามาก็สามารถเช่าหาได้นะครับแต่ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ เออต้องระวังกันหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับมวลสารเก่ารุ่นแรกด้วยนะครับนำมวลสารเก่ารุ่นแรกมา หลอมด้วยนะต้องบอกก่อนเลยนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับตอนแรกว่าจะเอามาลังเดียวนะแต่พอส่องที่วัดโอ้โห ก็เลยบอกพระอาจารย์เอามาสองลังเลยนะ ตอนนี้พระอาจารย์บอก เอ่อน่าจะเหลือไม่ถึง เจ็ดหมื่น เหรียญแล้วนะตอนนี้นะครับไม่เหลืออ่าเหลือไม่ถึงเจ็ดอ่าไม่เหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญแล้วนะครับ จัดสร้างนะครับจำนวนการจัดสร้างพระอาจารย์ก็ ได้ได้บอกคร่าวๆมาประมาณ เจ็ดหมื่น หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ตีว่าเป็น เจ็ดหมื่น บวกๆแล้วกัน นะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ชาวบ้านบอก โอ้โหคนเริ่ม เอ่อเอารถมาขนกันนะครับ วันละ เอ่อสี่ห้าลังสิบลังยี่สิบลังนะ เอารถมาขนมาใส่มาใส่ไปนะตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นทีมงานไหนบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เพจใหญ่ๆเริ่ม เอ่อ มายังไงล่ะเพจใหญ่ๆเริ่มมาเก็บกันนะตอนนี้ นี่ ใครสนใจนะเดี๋ยวผมเปิดราคา แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับผมแต่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าเพจใหญ่ๆนะเอาจริงๆเลยนะเขาเปิดอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาท นะครับ เขาเปิดอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาท แต่ชาวบ้านบอกว่า รุ่นนี้ น่าจะแรงนะครับน่าจะแรงเพราะชาวบ้านเขาก็ถ้ามีกำลังทรัพย์นะเขาบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขารอเงินอะไรสักอย่างนะเขาบอกว่าเขาจะเก็บไว้สักลังหนึ่งนะครับ ไม่เก็บไม่ได้นะครับนี่เนื้อทองแดงจะตอกโค้ดด้านนี้นะครับเขาจะมีอยู่สามเนื้อจะมีเนื้อเงินเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดจะตอกอยู่ด้านนี้เนื้อทองแดงจะตอกอยู่ด้านนี้แต่ละเหรียญไม่มีเลขลันนะครับไม่มีเลขลันให้นะ นี่ นี่นะครับ ต่อโค้ดด้านนี้นะครับ นี่ ใครได้เหรียญเก๊เอ้ยใครได้เหรียญแท้ไปก็จะได้เปรียบนะครับ พอไป หาตามสนามนะครับ ก็ไปเปรียบเทียบได้นะครับ นี่แหละ ของผมนะครับ ใครเช่าผมไปผมรับประกันแท้ทุกเหรียญนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจนะครับ มั่นใจเพราะอะไร เพราะผมวิ่งไปเอาที่วัด นะครับ ผมวิ่งไปเอาที่วัดโดยตรงเลยนะครับ นี่ฉลุด้วยนะครับ นี่บางเหรียญก็จะดำๆค้ำๆนะครับ ตามสภาพผิวนะครับ นี่บางบางเหรียญก็ขึ้นผิวประหลอดแล้ว นะครับ ผิวประหลอดก็คือเป็นผิวออกดำๆค้ำๆนะ สิบสองปีนะครับ เหรียญสิบสองปี นะเดี๋ยวผมหาเหรียญค้ำๆให้ชมนี่ แต่ก็มีส่วนน้อยนะผมลองไปไล่เปิดดูนะครับ ดีไม่ดีนะครับ เหรียญแบบนี้จะมีราคา นะ จะมีราคานะครับ นี่ อ่ะวันนี้ก็พามาชมให้ให้ชมกันคร่าวๆเนาะ นี่ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาถึงนะครับ แบตก็ยังไม่ได้ชาร์จนี่นะครับนี่ เห็นไหม ดำๆอย่างนี้เขาจะออกแบบลุ้งๆเลยนะ นี่ ฉลุ กนกนะครับฉลุกนกข้าง นี่นะครับผม ของแท้ต้องตอกโค้ดนะ ระวังกันด้วยนะครับผมตอนนี้กำลังมีกระแสนะครับ เก็บก่อนได้เปรียบนะครับ เก็บก่อนได้เปรียบนี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผม นี่ ท่านใดนะครับผมที่ อยู่ใกล้นะครับกับวัดก็สามารถไป บูชาได้นะครับไปบูชาได้เลยนะครับเขาจะมีปี ปีสามแปดนะมีปีสามแปดด้วยนะปีสามแปดก็จะแพงกว่าร้อยหนึ่งนะครับ จะแพงกว่าร้อยหนึ่ง ปีสามแปดแต่ปีสามแปด ผมดูแล้ว ดูเป็นเป็นทรงเหรียญที่เก่ามากนะครับหน้า หน้าตาหลวงปู่นี่สึกนะครับ แต่เขาน่าจะเล่นกันแบบนั้นแหละ นะครับ แต่ถ้าเป็นปีห้าสี่นี่คือจะคมชัดนะครับมาเดี๋ยวพามาดูเนื้อเงินกันนะครับ หลายๆท่านเล็งอยากเห็นเนื้อเงินกันแล้ว อ่ะ นี่ ตอนนี้นะครับผมบางเพจนะเขาเปิดอยู่ที่เอ่อพันแปดพันเก้าถึงสองพันนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ เนื้อเงินนะครับ ผมก็ลืมนะครับลืมถามพระอาจารย์เลยนะว่าเหรียญเนื้อเงินเออจัดสร้างกี่เหรียญผมก็จำไม่ได้ ผมก็จำผมก็นึกไม่ออกนะ จะถามอะไรผมก็นึกไม่ออกเพราะว่าคน ไปก็หลายคนเหมือนกันเนาะ คนไปหลายคนเหมือนกันถามมากก็เกรงใจเขาคนที่แบบกำลังจะมา เอ่อเช่าวัตถุมงคลอะไรประมาณนี้นะก็เกรงใจเขานะครับก็เลยไม่ได้ถามรายละเอียดมากมายนะครับ รีบเช่าแล้วก็รีบออกนะครับถามแค่เนื้อทองแดงนะครับนี่ต่อโค้ดเนื้อเงินต่อโค้ดด้านล่างนะครับ เนื้อเงินต่อโค้ดด้านล่าง นี่ เนื้อเงินใสๆเลยนะครับนี่ อ่าเนื้อเงินมีห้าเหรียญนะครับ เนื้อเงินมีห้าเหรียญ แต่ที่รู้นะที่วัดอะใกล้จะหมดแล้วเหลือไม่กี่เหรียญแล้วนะครับไม่รู้ว่าถึงร้อยเหรียญหรือเปล่านะเนื้อเงิน นะครับ ผมก็ได้มาห้าเหรียญนะครับ ผมเป็นเน้นเนื้อทองแดงซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นเน้นเนื้อทองแดง นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ชมอีกสักเหรียญหนึ่ง หมดแล้วอาจจะหมดเลยนะต้องบอกเลยนะครับไม่รับประกันนะครับว่าจะ เอ่อจะได้มาอีกหรือเปล่านะครับ กลัวแบบว่า เอ่อไปแล้วนะครับของหมดอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ไม่ค่อยกล้าการันตีแล้วนะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะ นี่เดิมๆเลยนะครับสภาพเดิมๆ เหรียญสิบสองปีนะครับ ย้อนยุค ปีสองสี่หกเจ็ด นะครับปีสองสี่หกเจ็ดนั้นทำเป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรก นี่ นี่นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับท่านใดสนใจนะครับผมมีเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็มีลิงก์ไลน์นะครับสำหรับท่านใดที่มีไลน์ก็สามารถแอดมาได้นะครับส่งที่อยู่รายละเอียดมาให้ผมเลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ก็ขอคนที่แบบ อยู่รับพัสดุตลอดนะครับผมไม่ขอแบบบางท่านที่แบบว่าไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับแต่จ่ายปลายทางอย่างนี้ผม ขอแบบ ขออนุญาตแบบให้โอนดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวตีกลับอะไรเงี้ยผมมันเสียค่าใช้จ่ายสอง สองเท่านะครับเสียค่าใช้จ่ายสองเท่านะครับขอให้เข้าใจตรงนี้กันด้วยนะครับ อ่านี่นะครับหรือท่านใดนะครับผมอยากได้หลายเหรียญนะอยากให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่านะครับผมเทศกาลปีใหม่นะใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับเป็นของขวัญได้เลยนะครับ โอ้ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่รักเลยนะแบบนี้นะครับเอาไปให้คุณตา นะครับคุณปู่คุณย่านะครับผมโอ้โหเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม คนแก่คนเฒ่าเขาจะรู้ดีนะครับนี่เขาจะรู้ดีว่าพระว่ามีพระเกจิ ดังนะครับ สมัยปู่ย่าตายายเลยนะครับนี่ ถ้าได้ไปนี่โอ้โหดีใจเลยนะ นี่ เป็นของขวัญปีใหม่ได้นะครับ นี่ หรือจะไปคู่กับหลวงปู่สุขก็ได้นะครับหลวงปู่สุขตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ โอเคนะครับคำพูดคำจาใดนะครับหรือข้อมูลใดที่ผิดพลาดนะครับก็แชร์แชร์ความรู้กันได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับสามารถแชร์ความรู้ แชร์เรื่องราวต่างๆได้นะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่มีความรู้หรือสายนี้โดยตรงนะครับก็สามารถแชร์ ความรู้ได้นะครับโอ้ยอ้ายพาเพลินรุ่นนี้ สร้างเท่านี้นะเนื้อเงินสร้างเท่านี้นะแชร์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วกันนะครับคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพนะครับหรือผิดพลาดนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ